เพราะเชื่อว่าเขามีจริงแต่ก็ไม่รู้เขาอยู่ไหน ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลมองหาทุกวัน คนที่ไม่มีใคร คนที่เหงาเหมือนกับฉัน ถึงยังไม่ได้พบกัน แต่ในทุกวันรู้สึกได้ว่า เขาอาจจะมาที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลงกว่านี้ ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น ไม่รู้เป็นเช้าหรือบ่ายหรืออาจเป็นสายของพรุ่งนี้ คงเป็นตรงไหนสักที่วันไหนสักวัน ไม่รู้เขาเป็นใคร แต่ถ้าเขาได้เจอฉัน วินาทีที่พบกัน ต่างจะรู้กัน
โอเคนะครับ เรามาดูคันนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นชุดไหนนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ โปรโมชั่น 68,900 บาทนะครับ สนใจจับจองคิวกันได้เลย คันนี้เปลี่ยนคู่หน้าจากโอริออนรุ่นใหญ่เป็น D18 รุ่นท็อปสุดนะครับ
จากที่ฉัน
เป็น D18 ตัว Kevlar นะครับ
หันหลังเดินออกไป
แล้วก็เปลี่ยนเสียงแหลมเป็น Alpha Sonic นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมปรีไมค์นะครับ แล้วก็มีไมค์ลอย 2 ตัวนะครับ ปรีไมค์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เป็นปรีหลักนะครับ เป็น X3 DX77 นะครับ สนใจจับจองคิวกันได้เลยนะครับ กับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถึงใจแน่นอนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ